คำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อเป็นแนวทางปฏิบัติ ในการบำเพ็ญ สมาธิภาวนา อบรมจิตใจของตนให้สงบ ให้ผ่องแผ้ว ปราศจากความโลภความโกรธความหลง ใจ ที่ผ่องแผ้ว ย่อมรู้เห็นตามความเป็นจริง การที่จะชำระใจของตนให้สงบ ให้เกิดความผ่องแผ้วได้ ก็ต้องอาศัยหลักการที่สำคัญ สองประการ คือหนึ่งเพ่งใจให้สงบไว้ในอารมณ์อันเดียว คือแม้ใจยังไม่สงบ แต่ก็มีสติข่มใจ ให้อยู่ในอารมณ์อันเดียว คือพุทโธพุทโธเป็นต้น ประการที่สอง มีสติ เช่นเดียวกัน แล้วก็พิจารณากายของเรานี้ ให้เห็นเป็นสภาวะธรรมที่เป็นจริง เริ่มตั้งต้นแต่ว่ากายนี้ ปฏิกูลโสโครก ด้วยประการต่างๆดังที่เราสวดตามในคตาสติว่า ปุโรนานัปปกาลัสสะอสุจิโน กายนี้เต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆ เมื่อพิจารณาอย่างนี้ เห็นเข้าใจ ดีแล้ว ก็พิจารณาต่อไป ถึงสรีระร่างกายนี้ประกอบด้วยธาตุสี่ คือดินน้ำไฟลมมาประกอบกัน สิ่งที่มาประกอบกันไม่ใช่ของชิ้นเดียวไม่ใช่อันเดียวคือไม่ใช่ตัวตน สิ่งที่มาประกอบกันนี้ ย่อมมีจุดอ่อน คือหักผุพัง แตกสลายไปได้ง่ายๆ กายนี้ประกอบด้วย ส่วนเข้มแข็งมีกระดูกเป็นต้น ส่วนเอิบอาบมีเลือดเป็นต้น ส่วนยังกายอบอุ่นมีธาตุไฟเป็นต้น ส่วนที่เป็นลมพัดไปเหมือนกับในเครื่องยนต์ ที่พอหมุนแล้วต่างฝ่ายก็ตามหน้าที่ของตน ถ้าอันหนึ่งอันใดหักพังเสียหายไปเครื่องยนต์ก็ดับชีวิตนี้ก็เหมือนกัน เมื่อธาตุใดธาตุหนึ่งตั้งอยู่ไม่ได้ ธาตุเหล่านั้นที่เหลืออยู่ก็อยู่ไม่ได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้น เพราะเหตุไรพระผู้มีพระภาคเจ้า จึงได้ทรงแสดงธรรมะเกี่ยวกับสังขาร ความเกิดแก่เจ็บตาย เกี่ยวกับไตรลักษณ์ อนิจจังทุกขังอนัตตา เกี่ยวกับมรณสติอสุภกรรมฐาน ตายแล้วมีอาการเป็นไป อาการต่างๆกัน มรณสติ นึกถึงความตายอันจะมีแก่ตน ที่ท่านสอนไว้อย่างนี้บ่อยๆไว้มากๆจนได้นามว่าเป็นพหุลาปวัตติ สอนธรรมะเหล่านี้มากเพราะธรรมะเหล่านี้สอนแล้วพิจารณาแล้วจะทำให้ใจของเราเกิดความสังเวช ใจของคนเรานั้นถ้าไม่มีอะไรมาทำให้สลด ไม่มีธรรมะมาทำให้สลดมักจะคึกคะนอง และประมาท พร้อมทั้งมัวเมา ในสิ่งต่างๆ เป็นเหตุให้ เกิดความเพลิดเพลิน ลืมกายลืมชีวิตลืมความเป็นไป ไม่เห็นอรรถเห็นธรรมคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า จนทำให้ลืมและเพลินไปตามอารมณ์นั้นๆชีวิตที่ผ่านมาผ่านไป จึงเสียประโยชน์ ไม่ได้ของดีกลับไป เกิดมาชาติหนึ่ง แล้วก็ต้องตายไป ก่อนที่จะตายไปก็ควรสร้างของดีไว้ คือบุญกุศล หรือโดยใจความ ก็ได้แก่การขัดเกลา จิตใจอัธยาศัย กายวาจาขัดด้วยศีล ทางใจขัดด้วยสมาธิ ทางความเห็น ขัดด้วยปัญญา เพื่อให้เกิดความสะอาด เพราะเมื่อกายวาจาใจสะอาดแล้วจะเป็นแนวทางส่งเสริมอันเดียวกัน รักษาศีลนี้แล้ว ทำให้ใจเกิดปิติ พร้อมด้วยสมาธิก็จะเกิดขึ้นเมื่อใจมีปิติแล้ว สมาธิเกิดขึ้นก็มีสุขมีเอกัคคตาจิตสงบ จิตสงบอารมณ์วุ่นวายต่างๆความ ขุ่นต่างๆของสติปัญญา ความมัวหมองต่างๆที่ปัญญาไม่สามารถจะเห็นได้ ก็เปิดเผยความจริงขึ้น ปัญญาก็เกิดขึ้นด้วยสมาธิ เมื่อศีลสมาธิปัญญาต่างฝ่ายต่างทำหน้าที่ให้สมบูรณ์ ก็จะสำรอกหรือขจัดกิเลส อาสวะกิเลส คือกิเลสเครื่องหมักดองอยู่ในจิตสันดานแห่งตน มาแล้วไม่รู้จักกี่ภพกี่ชาติ ไปเกิดในชาติไหน มันก็เป็นขึ้นมาอีกมันไม่ตาย เป็นอยู่อย่างนี้ เพราะฉะนั้นกิเลสชนิดนั้นจึงเป็นสันดานนิสัยของสัตว์ ที่ให้มีความรู้สึกผิดชอบชั่วดีถ้าบุคคลใด เกิดแต่ละชาติได้ฟังธรรมะฝึกฝนอบรมจิตใจของตน เครื่องหมักดองอกุศลต่างๆนั้นก็เบาบางลงไปความดีเกิดขึ้นแทน เมื่อความดีมากขึ้นมากขึ้นอกุศลก็น้อยลงน้อยลง ชีวิตย่อมมีค่าย่อมมีประโยชน์ เป็นอันมาก เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงทรงเตือนว่า อย่าประมาทอย่างหนึ่ง และให้เรียบริ่งประกอบความเพียร ซึ่งตรัสสอนไว้ว่าโกนุหาโซกิมานันโดเป็นต้น ความหมายท่านสอนว่าจะมัวร่าเริงมัวมัวเมาอยู่ทำไม เมื่อโลกถูกไฟไหม้คือกายนี้ เสื่อมชราอยู่เสมอ ต้องรีบแสวงหาความสว่างเพื่อให้พ้นทุกข์ ชีวิตแต่ละวันละวันหรือลมหายใจเข้าออกแต่ละครั้ง ย่อมดึงหรือจูงเอาชีวิตของบุคคลให้ลดน้อยลงตามลำดับ ที่จริงแล้วชีวิตหรือสรีระร่างกายนี้ ไม่มีหยุดนิ่งเลย แม้เพียงแต่วินาทีเดียว เพียงแต่ว่ามองไม่เห็น และยังไม่รับสัมผัสได้ คนเราจะมองกันแก่ก็หมายความว่าผมหงอกฟันหักแต่แท้ที่จริงในทางธรรมะไม่ใช่ คือความเปลี่ยนแปลงไปตามร่างกายย่อมมีเกิดขึ้นอยู่ทุกขณะ แต่คนเรามักจะมัวเมาในวัยต้นที่เปลี่ยนแปลงไปทางความเจริญคือจากเด็กเป็นหนุ่มเป็นสาวเป็นต้น มักจะมีความเมามัวเมาอยู่ตรงนี้ ความเมาของตนของคนเรานั้นมีทั้งภายนอกภายใน ที่พระพุทธเจ้าทรงสอนให้พิจารณาอภิณหปัจจเวก ว่าเราต้องแก่เราต้องเจ็บเราต้องตาย ไม่ล่วงพ้นความแก่ความเจ็บความตายไปได้ก็เพื่อสอนให้พ้นจากความเมา คือความเมาในวัยว่ายังเป็นหนุ่มเป็นสาว เมาในความไม่มีโรคเมาในความไม่ยังไม่แก่ ก็ร่าเริงบันเทิงไปตามนั้นๆนี่เรียกว่าเป็นความเมา คนเรามีความเมาอยู่ด้วยกันทุกคน ความเมาชนิดนี้เพราะขาดปัญญา เพราะขาดการสดับธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถ้าหากว่าคนเมามากไปฝ่านี้ เอาสิ่งเมาภายนอกไปผสมกับเมาภายใน ก็จะยิ่งเมามากขึ้น จนเป็นเหตุ มองเห็นศีลธรรมเป็นของไม่จำเป็นในชีวิต เพราะติดอยู่ในความมัวเมาด้วยประการต่างๆที่พระศาสดาสอนให้เห็นชาติปิดุคาความเกิดเป็นทุกข์ ชราปิดุคาความแก่เป็นทุกข์มรณะปิดุขัง ความตายเป็นทุกข์ โสกะปริเทวทุกข์ ความเศร้าโศกก็เป็นทุกข์ ความปริเทวนาการลำพันพิไลถึงก็เป็นทุกข์ ความน้อยเนื้อต่ำใจก็เป็นทุกข์ ความคับแค้นใจก็เป็นทุกข์รวมความ ปัญจขันธ์รูปเวทนาสัญญาสังขาร รูปเสื่อมไปก็เป็นทุกข์ เวทนาเสื่อมไปก็เป็นทุกข์ สัญญาสังขารวิญญาณเช่นเดียวกันเสื่อมไปก็เป็นทุกข์ เพราะหมายความว่า ย่อมพาชีวิตสรีระร่างกายของคนเรา เข้าไปสู่ความแก่ความเจ็บมีความตายอันเป็นของจริงของแท้ของเที่ยงรออยู่ข้างหน้าที่จะต้องประสบพบเห็นขึ้น เพราะฉะนั้น <coughs> เมื่อคราวที่ พระรัฐปา รัฐปาละ บวชแล้วในพระศาสนาเป็นพระอรหันต์ วันหนึ่ง ได้เข้าไปพักที่พระราชอุทยานของพระเจ้าโกรพยะ ในแคว้นกุรุ ครั้งนั้นพระเจ้าโกรพยะ ทราบข่าวก็เสด็จมาเยี่ยมเพื่อสนทนาธรรม เมื่อมาถึงสนทนากันพอสมควรแล้วพระเจ้าโกรพยะ ก็กราบเรียนถาม พระรัฐปาละ โดยที่พระองค์ทรงเคยเห็นว่าคนที่จะบวชนั้น หนึ่งแก่ทำอะไรไม่ได้แล้วทางโลก สองเจ็บเจ็บป่วยป่วยออดออดแอดแอด สาม ขาดโภคสมบัติคือทรัพย์สินยากจน สี่ ขาดพวกพ้องญาติมิตร เป็นคนไร้ญาติไร้มิตร จึงเห็นเขาออกบวช แต่ท่าน หมายถึงพระรัฐบาล ที่พระเจ้าโกรพยะพูดถึงต่อหน้า พร้อมด้วยทุกอย่าง ทั้งสี่อย่างนี้ท่านไม่มีอะไรบกพร่องเลย หนึ่ง ท่านเกิดในสกุลเป็นคหบดีเป็นเศรษฐีที่สุดในทุลโกฏฐนิคมอันนี้ ประการที่สอง พ่อแม่บิดามารดาของท่านมีลูกชายคนเดียว ประการที่สาม ท่านยังหนุ่มแน่น มีผมดกผมดำ ประการที่สี่ ท่านไม่มีโรคภัยไข้เจ็บอย่างหนึ่งอย่างใดเลย ประการที่ห้าท่านมีพวกพ้องบริวารมากมาย จะปราสิ่ง จะปราอะไรในสิ่งไหนในโกฏทุลโกฏฐนิคมนี้ก็ได้ ดังปรารถนาเพราะเหตุไรท่านจึงบวช เมื่อเป็นอย่างนี้ พระรัฐปาละ ก็ถวายพระพรว่า มหาบพิตร อาตมาภาพได้ไปฟังพระธรรมเทศนา ของพระผู้มีพระภาคเจ้า ท่านได้แสดงธรรมะ บทหนึ่งซึ่งเรียกว่า ธรรมุเทศสูตร คือหนึ่ง ท่านแสดงว่าโลกคือหมู่สัตว์อัญชลานำเข้าไปไม่ยั่งยืน สองโลกคือหมู่สัตว์ไม่มีผู้ป้องกันไม่เป็นใหญ่เฉพาะตน สามโลกคือหมู่สัตว์ไม่มีอะไรเป็นของของตนจำต้องละทิ้งสิ่งทั้งปวง สี่โลกคือหมู่สัตว์พร่องอยู่เป็นนิจไม่อิ่มเป็นทาสแห่งตัณหา พระเจ้าโกรพยะฟัง ยังไม่เข้าใจหมด จึงได้ ให้พระรัฐปาละ อธิบายมาเป็นข้อๆในข้อแรก ที่ว่าโลกคือหมู่สัตว์อัญชลานำเข้าไปไม่ยั่งยืน พระมหาเถระ ถวายพระพรว่ามหาบพิตร ปีนี้พระองค์มีพระชนมายุเท่าไรแล้ว พระเจ้าโกรพยะกราบเรียนว่าแปดสิบฝ่าแล้ว อายุแปดสิบฝ่านี้สรีระร่างกายเป็นอย่างไร โอ้พระคุณท่าน กำลังวังชาความเรี่ยวแรงต่างๆ มันหายไปไหนหมดไม่ทราบ ก็ก่อนนี้จะไปไหนมาไหนก็ได้รบทัพจับศึกก็เป็นตัวยง แต่เร็วนี้อย่าว่าจะออกทัพจับศึกเลยเพียงจะเดินไปไหนมาไหนก็ลำบาก เพราะร่างกาย ตกอยู่ในสภาพแห่งความแก่นี้ พระรัฐบาล ถวายพระพรต่อไปว่า แล้วคนที่อายุปูนเดียวกับมหาบพิตร แปดสิบฝ่าชายก็ตามหญิงก็ตามเป็นอย่างนี้เหมือนกันหมดไหม พระเจ้าโกรัพยะก็กราบเรียนว่าโอ้เป็นเหมือนกันหมดไม่มีใครไม่มีใครเลือกหน้าไว้เลย ไม่มีใครเหลือไว้เลยใจดีกว่ากัน เป็นเฒ่าเป็นงอมเป็นแก่เป็นเจ็บเป็นป่วย เป็นไม่มีแรงเหมือนเหมือนกันหมดไม่มีใครได้รับยกเว้นเลย นี่แหละ พระเจ้าพระพระมหาเถระจึงถวายพระพรว่าพระพุทธเจ้าทรงตรัสสอนไว้อย่างนี้ โลกคือหมู่สัตว์อัญชรานำเข้าไปชีวิตนี้ ไม่มีอะไรเป็นที่นำหน้ามีชราเป็นเครื่องนำหน้า ชรานำไปแล้วไปสู่ความแก่ ยังไม่หยุดเพียงเท่านั้นยังพบความเจ็บ ยังไม่หยุดเพียงนั้นยังพบความตายอยู่ข้างหน้า เป็นอย่างนี้เหมือนกันหมด ข้าพระองค์ทราบอย่างนี้แล้ว เห็นว่าชีวิตที่เกิดมาแม้จะกุในสกุลกหบดีร่ำรวยสักปานใดก็ตาม คงไม่พ้นความแก่ความเจ็บความตายนี้ไปได้ ชีวิตจะสดชื่นร่าเริงบันเทิงเพียงชั่วเดียวเดียว ในวัยต้นๆในขณะเดียวเท่านั้น แต่แล้วต่อต่อไป ก็ต้องทนทุกข์ทรมานด้วยประการต่างๆ เหมือนดังพระองค์ในขณะนี้ พระเจ้าโกรัพยะ กราบเรียนถามต่อไปว่าแล้วข้อที่สอง มีความหมายว่าอย่างไร พระราชปาละก็กราบถวายพระพรว่าข้อที่สอง โลกคือหมู่สัตว์ไม่มีผู้ป้องกันไม่เป็นใหญ่เฉพาะตน ข้อนี้พระรัฐปาละมหาเถระ ถามตัดความว่า ขอถวายพระพร พระมหาบพิตร เคยเจ็บป่วยหนักๆไหม พระเจ้าโกรัพยะก็ตอบว่าโอ้เคยจวดเจ็บป่วยหนักๆเพื่อเอาใจเอาเพื่อจะเอาชีวิตไม่รอด จนเขาเล่าลือกันแฟทั้งแฟนกุรุว่าพระเจ้าโกรัพยะแย่แล้วคงจะสิ้นพระชน ในขณะที่พระองค์ทรงอาภัพทรงประชวรหนักๆนั้น มีข้าราชการญาติพวกพ้องมาเยี่ยมบ้างหรือไม่โอ้มีมากมาย เต็มไปหมดแต่ละวันละวันมาเยี่ยมกัน พระพระมหาเถระถาม ถวายพระพรต่อไปว่า เวลาที่คนเขามาเยี่ยมเหล่านั้น พระองค์ทรงเจ็บ ทรงป่วย ทรงประชวร ปวดเจ็บโน่นอย่างนี้ มีคนไหนพอแบ่งทุกข์แห่งความปวด แห่งความเจ็บ แห่งความประชวรเหล่านั้น เพื่อให้พระองค์เบาขึ้นได้บ้างโอ้ไม่มีเลยพระคุณท่าน ญาติก็ตามช่วยไม่ได้ ข้าราชบริพารผู้ใหญ่ก็ตามช่วยไม่ได้ อื่นๆก็ไม่มีใครช่วยได้เลย มาพอบรรเทาขึ้นด้วยโอสถ เท่านั้นเอง อันนี้คือหมายความว่านี่แหละที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสสอนว่า โลกคือหมู่สัตว์ไม่มีผู้ป้องกันไม่เป็นใหญ่เฉพาะตน พระเจ้าโกรพยะ กราบเรียนถามต่อไปว่าแล้วข้อที่สาม พระมหาเถระถวายพระพรว่าข้อที่สามโลกคือหมู่สัตว์ ไม่มีอะไรเป็นของของตนจำต้องละทิ้งสิ่งทั้งปวง ข้อนี้อธิบายหมายความว่า พระองค์ ได้เสวยราชสมบัติ ที่ พร้อมด้วยทุกๆสิ่งทุกอย่าง มีพระราชอำนาจ มากมายหลายประการ แต่เมื่อ พระองค์สิ้นพระชนม์แล้ว สิ่งเหล่านั้น จะเป็นของพระองค์อีกหรือไม่ พระคุณท่าน สิ่งเหล่านี้อย่าว่าเพียงแต่สิ้นพระชนเลย แม้เมื่อชราภาพมากแล้วอะไรอะไรก็ดูแลไม่ถึง เมื่อสิ้นพระชนไปแล้วจะมีเอาอะไรไปได้ ความเป็นความจริงเป็นอย่างนี้ พระมหาเถระจึงถวายพระพรว่าเพราะเหตุนี้นี่แหละ พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงทรง ตรัสสอนว่าโลกคือหมู่สัตว์ไม่มีอะไรเป็นของของตน จำต้องละทิ้งสิ่งทั้งปวง สิ่งที่ คนหวงแหนที่สุดนั้นคืออะไร ก็คือสรีระร่างกายและชีวิตจิตใจของตัวเรานี่เอง อย่าว่าแต่เงินทองภายนอกทรัพย์สินต่างๆเลย ตัวของเราเองยังป้องกันไม่ได้ ตัวของเราเองยังรักษาไม่ได้ ตัวของเราเองยังเอาไปไม่ได้ หรือทรัพย์สินต่างๆที่เป็นของเราแท้ๆที่ทำไว้แต่อย่างหนึ่งอย่างใดก็เอาไปไม่ได้ เมื่อเวลาตายไปแล้วเห็นไหม คนนอนอยู่ ในโลงศพ มีอะไรอยู่ในมือคนตาย มีดอกไม้มีทอดธูปเทียน ดอกไม้และธูปเทียนที่มีอยู่ในมือคนตายนั้นคนตายเขาเตรียมไว้ก่อนหรือเปล่าเลย เมื่อตายไปแล้วญาติ เขาเอา มามัดไว้กับมือ คนตายแล้วไม่มีความรู้สึกในการถือได้แล้ว เพียงแต่เขาผูกไว้กับมือ ให้คนให้คนที่ยังเป็นอยู่มองเห็นว่า คนเราเกิดมาแล้วเป็นอย่างนี้ ที่จะไปได้ดีนั้น ต้องอาศัยความดี ดอกไม้ธูปเทียนจึงเป็นเหมือนความดี เป็นเครื่องระลึกความดี ที่จริงแล้ว ความหมายของโบราณเขาบอกว่าให้นำดอกไม้ธูปเทียน ไปไหว้พระอริยเจ้าจะไหว้ได้อย่างไร บางคนเป็นๆอยู่ยังไม่ไหว้ บางคนเป็นๆอยู่ยังไม่เข้าวัด แล้วจะไปไหว้อะไรเมื่อตายแล้วไปไหว้ที่ไหน ไหว้ไม่ได้แล้ว เป็นแต่เพียง ให้คนที่เป็นอยู่รู้สึกเท่านั้นเองเพราะฉะนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่าโลกคือหมู่สัตว์ ไม่มีอะไรเป็นของตนจำต้องละทิ้งสิ่งทั้งปวง ส่วนข้อสี่พระมหาเถระถวายพระพรว่า โลกคือหมู่สัตว์พร่องอยู่เป็นนิจไม่อิ่มเป็นทาสแห่งตัณหา ทุกคนกระตือรือร้นเพื่อความอยาก กามตัณหาภวะตัณหาความอยากมีอยากเป็นอยากใหญ่ วิภวะตัณหาเมื่อไม่สมความปรารถนาอยากจะทำลายตัวเองฆ่าตัวเอง ให้พ้นพ้นไป แต่ความทำลายตัวเองนั้น หาชื่อว่าพ้นทุกข์ไม่กลับไปยิ่งทุกข์ยิ่งไปกว่านั้นอีก ในทางพระศาสนาสอนไว้ว่าใครฆ่าตัวตายต้องฆ่าตัวตายอย่างนี้ถึงห้าร้อยชาติ เมื่อเกิดมาพอจะได้ดีได้ดีก็ พบปัญหาทางตันแล้วก็ฆ่าตัวตาย เป็นอยู่อย่างนี้เพราะอย่างนั้นคนฆ่าตัวตายจึงยิ่งทุกข์หนัก ลงไปอีกไม่ใช่ว่าเพื่อให้พ้นทุกข์ หาทุกข์อย่างนี้พ้นทุกข์อย่างนี้ไม่ได้ ไปข้างหน้านึกว่าจะสบายแต่กลับทุกข์หนักขึ้นอีก เพราะฉะนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าจงทรงสอน ด้วยธรรมุเทศสี่ประการนี้ อาตมาภาพเลื่อมใส จึงได้ออกบวชในพระศาสนา มิใช่แก่ มิใช่ชราภาพมิใช่เกิดโรคภัยไข้เจ็บมิใช่ขาดสนเงินทอง มิใช่ขาดพวกพ้องญาติมิตรแต่เพราะเห็นธรรมะ ของพระผู้มีพระภาคเจ้าที่ทรงแสดงไว้ด้วยประการฉะนี้ พระเจ้าโกรัพยะ แสดงตนเป็นอุบาสก เคารพนับถือพระพุทธศาสนาตลอดชีวิต เพราะฉะนั้นจึงรวมความว่าการพิจารณาให้เห็นความเป็นไปในร่างกายของเราเป็นอย่างนี้ ไม่มีอำนาจอะไรเลย เป็นอยู่เพียงชั่วคู่ชั่วขณะแล้วก็สลายไป เพื่อให้จิตเกิดความสังเวช หายหายคึกขนอง หายความประมาท เมื่อจิตใจของตนเองเกิดความสังเวช เกิดความสลดขึ้นแล้ว จะได้ ไม่ประมาทกระตือรือร้นกระทำในสิ่งที่ความดีให้เกิดมีขึ้น ความดีอันใดยังไม่มีก็ทำให้มีขึ้น แต่ ความสังเวชเกิดขึ้นต้องมีปัญญา ถ้าความสังเวชเกิดขึ้นแล้วท้อถอยอ่อนแอทางจิตใจ ก็จะไม่เกิด โยนิโสมนสิการคือไม่เกิดปัญญา ถ้ามีความรู้สึกอย่างนั้น ถ้าไปนึกถึงความตายยิ่งกลัวตาย ถ้าไปนึกถึงความเจ็บยิ่งกลัวเจ็บ นึกแล้วอย่างนี้ไม่กล้านึกนี่นึกแบบไม่มีปัญญา ถ้านึกแล้วเห็นความแก่ความเจ็บความตายแล้วไม่ประมาท รีบบำเพ็ญความเพียรให้เกิดมีขึ้นทานศีลภาวนาอันใด ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าสอนไว้ให้ปฏิบัติ เพื่อให้บรรลุความดีตั้งแต่บุญเป็นต้นไป อันใดยังบกพร่องยังไม่ทำควรทำให้เกิดมีขึ้น อันจะเป็นบ่อเกิดแห่งความร่มเย็นเป็นสุข เพราะฉะนั้น ผู้บำเพ็ญเพียรทางจิต จึงควรพิจารณาตัวเราเองคือกายของเรานี้ให้มากๆสมมติตัวเรายังไม่แก่ใครเห็นแก่เห็นเจ็บเห็นตาย ยังไม่เจ็บก็เห็นเจ็บยังไม่ตายก็เห็นตาย ว่าตายแล้วต้องอยู่สภาพนั้นสภาพนั้นเป็นอย่างนั้นอย่างนั้น เขาจะหามเราไปตั้งไว้ที่เมรุ แล้วก็เผาเราเหลือแต่โคเหลือแต่กระดูกชิ้นเล็กชิ้นน้อย หาเศษหาอะไรเป็นสาระอย่างหนึ่งอย่างใดไม่ได้เลย ชีวิตของเราจงเป็นอย่างนี้ นึกอย่างนี้ให้มากๆเมื่อจิตสลดแล้วเร่งความเพียร เมื่อจิตสลดแล้วไม่กลัวประกอบความเพียรให้มากขึ้นนั่นคือเป็นทางถูก เป็นทางชอบของธรรมะ ที่จะบำเพ็ญ ความดีให้เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นต่อนนี้ไป ที่จะได้นั่งสมาธิภาวนา นอกจากนึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์แล้ว พิจารณากายนี้ให้มากๆให้เห็นความไม่เที่ยง ให้เห็นความทุกข์เข้าบีบคั้น ให้เห็นความที่เราป้องกันอะไรไม่ได้ให้มากๆเพื่อให้เกิดความสังเวช จิตที่เกิดความสังเวชแล้วจะไม่ขนกขนอง จะไม่ประมาทจะได้รีบบำเพ็ญเพียรภาวนาให้เกิดความสงบต่อไปเพราะฉะนั้นต่อนนี้ไป จงตั้งใจพิจารณาและภาวนาพุทโธพุทโธเพื่อให้จิตสงบเป็นสมาธิภาวนาตามคำสอนของพระศาสดาต่อไป